ราดไปเลยค่ะแบบนี้เลยแล้วเขาเดี๋ยวเขาแห้งเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็อ่ามันก็จะนั่นเองเนาะ เขาจะเป็นเหมือนตกทรายนะเพื่อนๆไม่สุกนะคะเพื่อนๆอันนี้คือข้าวเหนียวที่เรา ที่เรานึ่งแล้วเราเอาไป เรา มาปั้นเป็นก้อนแล้วเราไปตากแดดเนาะ ทอดให้เหลืองนะคะ อันนี้มาใส่งาดำไปด้วยงาดำมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆเป็นยามีแคลเซียมสูงเป็นยา ในน้ำอ้อยนี้เราใส่เกลือไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นเนาะ วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ปิดแล้วค่ะปิดแก๊สแล้วนะ อ่ะ โอเค สะเด็ดน้ำมันแล้วนะ มาใส่กับเพื่อนข้าเพื่อนๆ จะ เอ่อแก้เหน็บชาด้วยเนาะ มีสารอาหารเยอะแยะนะคะในงาดำเนาะ นี่ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะยายไม้ทำกินบ่อยๆนะคะเนาะ นี่น้ำอ้อยเนาะ เดี๋ยวข้าวเหลืองก็โอเคแล้วเพื่อนๆได้ที่แล้วก็ เราก็เอาขึ้นจากน้ำมันได้เรารอให้เขาเย็นเนาะ เราให้เขาเย็นเสร็จแล้วเราก็ได้แล้ว นี่ค่ะประมาณนี้ให้เขาเหลืองๆหน่อยเนาะทุกคน เหลืองๆหน่อยแล้วก็ได้แล้ว เดี๋ยวข้าวเหลืองก็โอเคแล้วเพื่อนๆได้ที่แล้วก็ เราก็เอาขึ้นจากน้ำมันได้เรารอให้เขาเย็นเนาะ เราให้เขาเย็นเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อนะคะเพื่อนๆ อืมกรอบมากเลยค่ะ กรอบอร่อยอันนี้คือแบบที่เราราด เอ่อแก้เหน็บชาด้วยเนาะ มีสารอาหารเยอะแยะนะคะในงาดำเนาะ เพื่อนดูเนาะ อันนี้คือธรรมดาเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคนไม่ต้องใส่เยอะ อ่ะไม่ต้องใส่เยอะก้อนเล็กๆเขาก็ฟูขึ้นมาเนาะ น้ำอ้อยที่เป็นก้อนๆยายไม้ซื้อมาแล้วเราก็มา กวนทำให้เขา ทอดให้เหลืองนะคะ อันนี้ยายไม้ใส่งาดำไปด้วยงาดำมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆเป็นยามีแคลเซียมสูงเป็นยาเราก็รอรอให้เขาเหลืองเนาะ แบบนี้ก็ก็ทอดได้นะเพื่อนๆอันนี้คือที่เขาไม่ไม่ได้ทำเป็นก้อนเนาะ อันนี้คือที่ยายไม้ไม่ได้ทำเป็นก้อนนะคะเราก็รอรอให้เขาเหลืองเนาะ แบบนี้ก็ก็ทอดได้นะเพื่อนๆอันนี้คือที่เขาไม่ไม่ได้ทำเป็นก้อนเนาะ อันนี้คือที่ยายไม้ไม่ได้ทำเป็นก้อนนะคะเพื่อนๆหยอดน้ำอ้อยของเราได้เลยยายไม้จะปิดกันแล้วนะทุกคน อันนี้คือกำลังจะทอดนะคะเพื่อนๆกลับด้านหน่อยเนาะเพื่อน อันนี้คือข้าวแตนที่เราทำเองใส่งาดำด้วยเพื่อนๆทานได้นี่เป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหม เขาจะฟูขึ้นมาเนาะไม่ไม่ เดี๋ยวข้าวเหลืองก็โอเคแล้วเพื่อนๆได้ที่แล้วก็ เราก็เอาขึ้นจากน้ำมันได้เรารอให้เขาเย็นเนาะ เราให้เขาเย็นเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อนะคะเพื่อนๆ อืมกรอบมากเลยค่ะ กรอบอร่อยอันนี้คือแบบที่เราราด ในน้ำอ้อยนี้เราใส่เกลือไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นเนาะ วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ไปซื้อนะคะเพื่อนๆ อืมกรอบมากเลยค่ะ กรอบอร่อยอันนี้คือแบบที่เราราด นี่ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะยายไม้ทำกินบ่อยๆนะคะเนาะ นี่น้ำอ้อยเนาะ นะ ยายไม้จะปิดแก๊สนะเพื่อนๆเราก็เอาขึ้นจากน้ำมันเนาะ เดี๋ยวยายไม้จะทอดแบบอันนี้คือเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวจะทอดแบบธรรมดาให้เพื่อนๆเราจะเอาใส่งาก็ได้แล้วแต่เรานะเพื่อนๆอันนี้คือที่ยายไม้ทอดแล้วนะคะเพื่อนๆกรอบอร่อยน่าทานไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไม้จะมาทอดเอ่อข้าวแตนทำเองนะคะข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวที่ตากแห้งแล้วเราใส่งาดำด้วยนะคะเพื่อนๆทอดให้เหลืองนะคะ อันนี้ยายไม้ใส่งาดำไปด้วยงาดำมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ เป็นยา มีแคลเซียมสูงเป็นยาเพื่อน อันนี้คือข้าวแตนที่เราทำเองใส่งาดำด้วยเพื่อนๆ ทานได้เราจะเอาใส่งาก็ได้แล้วแต่เรานะเพื่อนๆอันนี้คือที่ยายไม้ทอดแล้วนะคะเพื่อนๆกรอบอร่อยน่าทานไหมคะทุกคน อันนี้คือกำลังจะทอดนะคะเพื่อนๆกลับด้านหน่อยเนาะเพื่อนอันนี้ก็ เราทำเป็นก้อน แต่เขาก็จะแตกแล้วเนาะเพราะว่ายายไม้ทำหนาเกินเนาะไม่เป็นไรนะคะเราทำเองทานเองเนาะ ไม่ต้องเน้นความสวยงามนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายไม้จะมาทอดเอ่อข้าวแตนทำเองนะคะข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวที่ตากแห้งแล้วเราใส่งาดำด้วยนะคะเพื่อนๆไปซื้อนะคะเพื่อนๆ อืมกรอบมากเลยค่ะ กรอบอร่อยอันนี้คือแบบที่เราราดค่ะทุกคน ยายไม้ทำทำทานเองบ่อยๆเนาะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือน้ำอ้อยนะทุกคน เพื่อนดูเนาะ อันนี้คือธรรมดาเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคนไม่ต้องใส่เยอะ อ่ะไม่ต้องใส่เยอะก้อนเล็กๆเขาก็ฟูขึ้นมาเนาะเพื่อนอันนี้ก็ เราทำเป็นก้อน แต่เขาก็จะแตกแล้วเนาะเพราะว่ายายไม้ทำหนาเกินเนาะไม่เป็นไรนะคะเราทำเองทานเองเนาะ ไม่ต้องเน้นความสวยงามนะเองนะคะเพื่อนๆอันนี้คือราดเนาะ เดี๋ยวยายไม้จะชิมให้เพื่อนๆดู กรอบมากอร่อยกันนะคะอร่อยอร่อยเนาะ เดี๋ยวยายไม้จะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ทำเองใหม่ๆเลย ต้องปิดแล้วค่ะปิดแก๊สแล้วนะ อ่ะ โอเค สะเด็ดน้ำมันแล้วนะ มาใส่กับเพื่อน ใส่ลงไปเลยตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วเนาะ ไม่ได้ทำไฟแรงนะเพื่อนๆเราทำไฟไม่แรงนะ ไฟแรงเดี๋ยวเขาไหม้นะข้างในจะเราก็รอรอให้เขาเหลืองเนาะ แบบนี้ก็ก็ทอดได้นะเพื่อนๆอันนี้คือที่เขาไม่ไม่ได้ทำเป็นก้อนเนาะ อันนี้คือที่เยอรมันไม่ได้ทำเป็นก้อนนะคะ ทอดให้เหลืองนะคะ อันนี้ยายไม้ใส่งาดำไปด้วยงาดำมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆเป็นยามีแคลเซียมสูงเป็นยา เดี๋ยวยายไม้จะทอดแบบอันนี้คือเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะทอดแบบธรรมดาให้เพื่อนๆได้แล้ว นี่ค่ะประมาณนี้ให้เขาเหลืองๆหน่อยเนาะทุกคน เหลืองๆหน่อยแล้วก็ได้แล้วแล้วค่ะปิดแก๊สแล้วนะ อ่ะ โอเค สะเด็ดน้ำมันแล้วนะ มาใส่กับเพื่อนได้แล้ว นี่ค่ะประมาณนี้ให้เขาเหลืองๆหน่อยเนาะทุกคน เหลืองๆหน่อยแล้วก็ได้แล้วกันนะคะอร่อยอร่อยเนาะ เดี๋ยวยายมาจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ทำเองใหม่ๆเลย ต้องโอบเป็นน้ำเนาะ จึงเป็นคาราเมลแบบนี้นะคะ ราดลงไปเลยเพื่อนๆราดลงไป น้ำอ้อยที่เป็นก้อนๆยายไม้ซื้อมาแล้วเราก็มา กวนทำให้เขา ใส่ลงไปเลยตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วเนาะ ไม่ได้ทำไฟแรงนะเพื่อนๆเราทำไฟไม่แรงนะ ไฟแรงเดี๋ยวเขาไหม้นะข้างในจะโอบเป็นน้ำเนาะ จึงเป็นคาราเมลแบบนี้นะคะ ราดลงไปเลยเพื่อนๆราดลงไป เราก็รอรอให้เขาเหลืองเนาะ แบบนี้ก็ก็ทอดได้นะเพื่อนๆอันนี้คือที่เขาไม่ไม่ได้ทำเป็นก้อนเนาะ อันนี้คือที่เยอรมันไม่ได้ทำเป็นก้อนนะคะเพื่อนเพื่อนๆ จะ เราจะเอาใส่งาก็ได้แล้วแต่เรานะเพื่อนๆ อันนี้คือที่เยายไม้ทอดแล้วนะคะเพื่อนๆกรอบอร่อยน่าทานไหมคะทุกคน เอ่อแก้เหน็บชาด้วยเนาะ มีสารอาหารเยอะแยะนะคะในงาดำเนาะ เอ่อแก้เหน็บชาด้วยเนาะ มีสารอาหารเยอะแยะนะคะ ในงาดำเนาะ ปิดแล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วนะ อ่ะ โอเค สะเด็ดน้ำมันแล้วเนาะ เอามาใส่กับเพื่อน นี่ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะยายไม้ทำกินบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำอ้อยเนาะ เดี๋ยวยายไม้จะทอดแบบอันนี้คือเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวจะทอดแบบธรรมดาให้เพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไม้จะมาทอดเอ่อข้าวแต่นทำเองนะคะข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวที่ตากแห้งแล้วเราใส่งาดำด้วยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน ข้าวเหนียวตากแห้งแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องทำสวยงามเนาะนี่แหละค่ะเราทำทานเอง